ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทย นะครับเนื่องด้วยวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ตรงกับวันเกิดกรมชลประทานครบ 122 ปี กับผมนายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ของสำนักงานชลประทานที่ 7 ก็ขออำนวยอวยพร ให้กรมชลประทานอยู่คู่กับประชาชนพี่น้องชาวไทยตลอดไป และมุ่งมั่น พัฒนาเป็นองค์กรอัจฉริยะ เพื่อสร้างความมั่งคั่ง ความอยู่ดีกินดี ให้กับพี่น้อง เกษตรกร ชาวไทยทุกท่าน กรมชลประทานงานเพื่อแผ่นดิน สวัสดีครับ